ดีเลยครับผมรู้สึกว่าเป็นงานรูปแบบใหม่ๆดีไม่เคยไม่เคยมาทำงานเกี่ยวกับเอ่อการแพทย์อย่างนี้ครับผมใช่ก็เปิดโลกครับผมแต่ก็ดีใจเพราะว่าผมเองก็เคยอยากจะเรียนทางด้านการแพทย์ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็พอได้มาทำงานอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าเออส่งเสริมเรื่องการรักสุขภาพแล้วก็การแพทย์ของไทยดีครับ
ตัวเรื่องสุขภาพสำคัญแค่ไหนเพราะว่าตัวเองก็ทำงานหนักด้วย
ผมให้สุขภาพเป็นที่หนึ่งตลอดครับเพราะว่า สุขภาพสำคัญมากๆแล้วก็ด้วยความที่เราทำงานทุกๆวันด้วยเรียนด้วยแล้วก็ทำธุรกิจด้วยทำอะไรเยอะแยะมากมายครับผมก็ต้องรักษาสุขภาพให้ดีไม่งั้นก็วันต่อไปก็ไม่มีแรงที่ไปทำอย่างอื่น
แต่เขาเป็นคนที่เข้าออกโรงพยาบาล
คือผมมาเป็นอะไรก็เข้าโรงพยาบาลเพราะว่ารู้สึกว่าเออเชื่อมั่นได้อะไรเงี้ยแล้วก็เออคือปกติตอนแรกๆอ่ะตอนที่ผมไม่ได้ทำงานวงการบันเทิงก็ ก็จะเลือกกินยาที่เราที่เราก็ปกติก็กินอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าไปโรงพยาบาลก็มั่นใจกว่าแน่ใจกว่าด้วยแล้วก็หายเร็วกว่าด้วยเพราะว่าบางทีเราต้องทำงานวันพรุ่งนี้เลยก็ฉีดยาเลยอะไรเงี้ยให้หายเร็ว ครับผม ได้ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเรื่องสุขภาพของตัวเองนะครับผมไม่มีใครรักษาสุขภาพตัวเองได้ดีเท่าคุณเองนะครับก็รักษาสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับผมแล้วก็ ถ้าไม่ไหวจริงๆถ้าป่วยจริงๆก็นี่แหละครับผม ที่นี่เลยเยอะแยะมากมายโรงพยาบาลจุฬารามาศิริราชธรรมศาสตร์ครับผมเยอะแยะมากๆก็ตอนนี้เขาร่วมมือกันแล้วก็ออกไป ในที่ต่างๆที่เรียกอะไรเข้าถึงการแพทย์ได้ยากเลยนะครับก็ไปตรวจสุขภาพได้ไปฉีดวัคซีนได้ไปเจาะเลือดหานู่นนี่ว่าเป็นโรคอะไรอย่างนี้ได้ก็ได้
เมื่อกี้บนเวทีเจมีไนน์พูดถึงเรื่องสุขภาพใจ เออ โดยปกติเป็นแบบแบบสภาพจิตใจมันดาวลงบ่อย ช่วงที่แบบเจอ
ดีครับ ดีมาเสมอครับสภาพจิตใจผม เก่งไหมล่ะ
แล้วทำท่าบอกอายุ
รู้เปล่าว่าทำท่าเนี่ยไม่ใช่อายุเจนเธอนะ
ทำไมอ่ะ อันนี้ Gen Z เขาทำกัน
อ๋อ
เนาะ
เออ
Gen Gen Y เขาทำกันเหรอ นี่อันนี้
โอเค ไปกันแล้วไปแล้ว แปลว่าจริงๆในในส่วนตัวก็คือดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจเองอย่างดีตลอด
เออ ดูแลพยายามดูแลให้ได้ดีครับผมเพราะส่วนตัวผมก็ถ้าสุขภาพกายอย่างเงี้ยผมก็จะมีภูมิแพ้พวกแพ้ฝุ่นแพ้แบบขนหมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ <coughs> เป็นหอบหืดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจค่อนข้างเยอะแล้วก็แบบแพ้เหงื่อตัวเองอะไรเงี้ยแล้วเวลาออกกองอะไรก็จะเป็นผื่น ก็นั่นแหละก็ก็พยายามรักษาให้ดีที่สุดครับกินยาแก้แพ้แบบพยายามเอ่อเรียกอะไรอ่ะกินวิตามินก่อนแบบหลังกินข้าวเออรักพักผ่อนให้เพียงพออะไรอย่างเงี้ย
ว่าแต่ชีวิตเธอเธอต้องออกกองไงแล้วซึ่งอากาศประเทศไทยอ่ะนะก็แบบ
ก็แพ้ไง
เออแล้วเป็นแพ้แพ้เหมือนตัวเองเนี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่แพ้เป็นคนที่แพ้เหงื่อตัวเองแบบผื่นขึ้นอะไรพวกเนี้ย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> กินยาแก้แพ้ไป
ก็คือแต่พอกินยาแก้แพ้เรายังทำงานได้
ทำได้ครับก็กินที่ไม่ง่วง ใช่ปกติยาแก้แพ้ไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไร
ก็คือต้องพกยาแก้แพ้ไปกองเลย
โอ้ในกระเป๋าผมนี่มียาแทบจะทุกชนิดเลยครับผมใครเป็นไรก็บอกได้มียาแก้ปวดหัว
อ่ะ เออเออเออในกระเป๋าส่วนใหญ่ที่ต้องพกคืออะไรบ้าง
อันแม็ก
โอ้ก็อ่ะก็จะเป็นยาพ่น ยาพ่นหอบหืด
อ่าอ่า
อ่าแล้วยาพ่นจมูกแบบแก้คัดจมูกอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็ยาแก้แพ้ยาแก้ปวดหัวแบบพาราอะไรธรรมดายาแก้อักเสบซูโดอะไรพวกเนี้ยก็มี
แป๊บนึงนะเธอเป็นห้องพยาบาลเคลื่อนที่ได้
ตู้ยาคนที่
จริง
เลยนะ
ก็พลาสเตอร์อะไรพวกนี้มีหมดมีหมดเลยครับผมแม็กลอง
คือต้องพก คือต้องพกอย่างเงี้ยไปตลอดไปทุกที่
พกทุกที่ครับผมเพราะว่าก็เราทำงานด้วยอ่ะถ้าอยู่ดีแบบคัดจมูกก่อนขึ้นร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ร้องไม่ได้แบบเจ็บคอก่อนที่ร้องเพลงก็พยายามกินยาอมยาฉีดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็นั่นแหละรักษาตัวเอง
แต่ว่าเคยเจอใช่ไหมคะเหตุการณ์แบบนี้ที่แบบว่าเหมือนแบบพอกำลังจะต้องขึ้นเวทีหรือต้องโชว์แล้วแบบ
ทุกครั้งเลยครับผม ผมก็นี่แหละก็จะเรียกว่าอะไรอ่ะก็ จะกินแน็กลองก่อนขึ้นขึ้นขึ้นร้องเพลงทุกครั้ง <laughs> แล้ว
โฆษณาเลย
กินดักไว้เลย
เอออยู่ที่โฆษณาเลย ใช่ก็ก็จะกินอะไรพวกนี้แหละครับเออใช่ก็กินแล้วก็
เออ
นั่นแหละทำให้ตัวเองร้องเพลงได้เลยทำงานได้
ล่าสุดค่ะ
เออ
วันเกิด Happy birthday ย้อนหลัง
ครับผม ขอบคุณครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุผมไม่ยี่สิบเอ็ดขวบยี่สิบเอ็ดปีแล้วครับ
เอ
โอ้
อ สามปีแล้วอยากปี
ยี่สิบเอ็ดปีบริบูรณ์
ยังไงวะ
คือไม่สามารถเรียกน้องเจมได้แล้ว
น้องเล็ก
ก็มีคนเรียกอยู่ <laughs> ก็ก็เรียกอะไรก็ได้ครับผมแล้วแต่แล้วแต่ใจจะอยากเรียก
เออ
สิบเอ็ดปีมีความสุขมากแค่ไหนคะสำหรับปีที่ยี่สิบเอ็ด
ยังไม่รู้สึกถึงความแตกต่างครับเพราะว่าทำงานทุกวันแล้วก็ ไม่ไม่ได้มีโอกาสที่จะลิ้มรสความเป็นยี่สิบเอ็ดเท่าไหร่ แต่ก็ไม่รู้มันจะแตกต่างยังไงนะเพราะว่าตอนที่ขึ้นจากสิบเจ็ดมาสิบแปดแล้วก็ไม่รู้สึกแตกต่างเหมือนกัน ก็แต่ว่าปกติเอ่ออายุยี่สิบเอ็ดเนี่ยของเพื่อนผมเนี่ยเขาจะแบบดีใจมากๆจะเป็นแบบอีกขั้นหนึ่งของชีวิตเพราะว่าแบบบรรลุนิติภาวะแบบเต็มตัวแล้วอะไรเงี้ย ใช่ก็แต่ผมก็ไม่รู้สึกแตกต่างอะไรเพราะผมก็ทำงานมาตั้งแต่เด็ก ใช่
คือเราไม่ได้รู้สึกว่าการที่อายุ อ่าการที่เราอายุยี่สิบเอ็ดคือทำให้เรารู้สึกโตขึ้น
ไม่ครับผม
อืม
ก็เหมือนเดิมครับ เพราะว่า นั่นแหละ ก็ด้วยทำงานมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ เลยทำให้รู้สึกโตกว่าเพื่อนมั้ง แต่ก็ถ้าที่เหลือก็ไม่ได้รู้สึกโตอะไรขนาดนั้นครับ
แต่ว่าก็ล่าสุดก็โสดเนาะ
มีงานวันเกิดอ่า
ครับ อ่าใช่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 
เขาออกอะไรไปให้หรอคะ
เขาหอบลาบูบูมาให้ครับผม ลาบูบูวันพีซเป็นชอปเปอร์ ใช่น่ารักมาก
เจมอยากได้อยู่แล้วนะ
ผมไม่รู้นะว่าช่วงนี้เขารู้ได้ไงว่าผมมาดูวันพีซอยู่
แม่
นี่ชมมานะรู้ใจไง
ไม่จริงก็งงเหมือนกันว่าเออรู้ได้ยังไง
เขาไปแอบสืบ เออเขาแอบส่องเขาแอบ
เออ
ไม่น่ามีใครรู้ว่าผมไม่ได้บอกใครเลยผมดู
นี่เหรอต้องไม่ได้บอกใครเลย
อาจจะแบบว่าอาจจะแอบส่องโทรศัพท์ผมตอนผมแต่งหน้าอยู่หรือเปล่า
นี่
ไม่ได้ล็อกไม่ได้นะไม่ได้ล็อกโทรศัพท์
อะไรนะ
ไม่ได้ล็อกโทรศัพท์
ใช่ผมก็แต่งหน้าผมก็นั่งถ่าย TikTok ไปเรื่อยๆก็มีแต่วันฮิตวันฮิตวันฮิตอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะนั่งใกล้ๆกัน
ใช่ก็เขาอาจจะรู้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะคิดว่าผมหน้าเหมือนลาบูบูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อมาให้แต่อันใหญ่มากเป็นอันใหญ่ที่สุดที่ผมเคยได้มาแล้ว
ถูกใจไหม
เออ
ใช่ปกติจะได้เป็นมอลลี่ส่วนใหญ่อันนี้เป็นลาบูบูอันแรกที่ใหญ่ยักษ์มโหฬาร ใช่ครับ
ก็ถูกใจเราเลย
คิดไว้ก่อนไหมคะว่าว่าของขวัญที่เขาให้ไหม
ใช่ครับ
รู้ไว้ก่อนไหม
ไม่คิดครับไม่คิดไม่คิดไม่รู้เลยคือตอนแรกไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเขาจะมาหรือเปล่าเขามีงานต่อ
อืม เออ
แต่ว่าสรุปมาก็จริงๆก็ตั้งใจแหละว่าจะก็ก็คิดอยู่แล้วแหละว่าจะมาแต่ก็ แต่ก็ทำเป็นเซอร์ไพรส์เขานิดนึง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไง เก่งเลย
แค่ย้อนเลยค่ะ
เก่งเลย
เออ
แต่ก็เซอร์ไพรส์จริงๆนะตอนแรกคิดว่าไม่รู้ว่าไม่อ่ะห้าสิบห้าสิบไม่แน่ใจว่าจะมาทันหรือเปล่าแต่ก็คิดว่าเออ
เออแต่หน้าเมื่อกี้ขิงมากเลยนะ
เอ๊ะต้องมา ก็ขิงอยู่
หน้าเมื่อกี้แบบเหมือนแบบรู้อยู่แล้วอะไร
แต่ถ้าเขาไม่มานี่เซอร์ไพรส์กว่า
เซอร์ไพรส์กว่า ไม่มานี่ไม่ใช่เซอร์ไพรส์ผมเซอร์ไพรส์แฟนคลับด้วย
เออ
ก็นั่นแหละแต่ก็รู้อยู่แล้วว่าจะมา
อืมแล้วเห็นในเห็นบอกด้วยว่าของขวัญชิ้นนี้จะยังไงคะจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลยเหรอ
ใช่ผมทำบ้านอยู่ไงแล้วก็แบบผมมาทำที่ตั้งพวกเนี่ยแหละแบบพวกมาแล้วเนี่ย
อ่า
ก็ทำที่ตั้งเอาไว้แล้วก็นี่แหละน่าจะเอาไปตั้ง
อืม
น่าจะอยู่ไปตลอดชีวิตครับ
อืมหมายถึงของขวัญ
ของขวัญครับของขวัญแน่แน่
อุตส่าห์โจง
แน่แน่แน่
แต่ว่าเห็นว่าเห็นมีข้อความให้กันด้วยแบบว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
แน่ นี่เราจิ้นแล้วเนี่ย
ไม่ได้เราไม่ได้แฟนข่าว
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยนะมากแล้วนี่ละ
อะไร
อาทิตย์ละอาทิตย์ละ
อ่ะขอสักนิด
ยังไง
อาทิตย์ละอาทิตย์ละ
แล้วกันนะ มีคำอวยพรอะไรยังไงที่คุยกัน
ยัง หมายถึงเขาอวยพรผมยังไงเหรอ
เออ
ก็นั่นแหละก็ตามที่ทุกคนได้ยิน
ว่าอาจจะไม่ได้ไปจะไม่ได้ยิน
ไม่ไป
ผมก็จำไม่ได้แล้ว
เออเอาก็ต้องมาเป็น
มันหวานเจี๊ยบ
มันมันมันก็หวานเจี๊ยบไปเลย
เออ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ แต่ถ้าไม่ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดอยู่ว่าจะเอาเพลงนี้ไปร้องในในในคอนเสิร์ต
อ่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พูดไปเลยเราพูดไปเลยเออ เฉลยมาดิเฉลยมาดิเพลงเลย
อันนี้อันนี้ spoil ได้
ได้ได้ได้
ไม่มีใครด่าเพราะยังไม่ได้บอกใครเหมือนกัน ก็นี่แหละคิดส่วนตัวเลย
แสดงว่าใครอยากเห็น moment เธอสองคนลงเพลงนี้ต้องทำไงนะ
ก็ต้องซื้อบัตรสิครับผม
เอ
เออ
อขายบัตรเมื่อไหร่นะคะ
เจมีไนน์ โฟร์ท Awake Concert ขายบัตรวันที่ห้า July
อ่
เขาบอกได้เลย
ใช่ไหม
า
ใช่ไหม
ได้แล้ว
มีแล้วค่ะ
แล้วบอกได้บอก
ปล่อยแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
แน่แน่ อย่ามา
บอกได้บอกได้
เพื่อความแน่ใจไงเพื่อความแน่ใจ
เออ
อ่ะปล่อยแล้วเมื่อกี้นั่งดู spot ตัวเองอยู่
เออ
เขาปล่อยแล้วนี่แปลว่ายังไม่ได้ดูดิเห็นไหม
เออ
อะไรของเรา
ใช่วันที่ห้าวันที่ห้าตุลาไทยทิคเก็ตเมเจอร์ได้เปิดสองรอบครับมีวันที่สามสิบกับสามสิบเอ็ดสิงหาครับ
อ่า อ่า
ก็สามารถไปเอ่อจับจองกันได้ครับผมแล้วก็จะมีแบบ live streaming ด้วยสำหรับใครที่มาไม่ได้ครับ
เป็นการขึ้นอิมแพคอีกครั้งเป็นเจ้าถิ่นแล้วสบายแล้ว
ไม่นะตื่นเต้นทุกครั้งที่ขึ้นเลยนะก็อ่ะมันจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของเราแบบสองคนก็จะมีเป็นนี่แหละเจมีไนน์ โฟร์ท My Turn Concert Run the World Concert แล้วก็มี Awake Concert รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ขึ้นเลยแล้วก็ยากทุกครั้งที่ยากขึ้นทุกครั้งที่ขึ้นด้วย
อืม
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันแปลกใหม่ดีอะไรเงี้ยต้องต้องหาความแปลกใหม่มาให้ทุกคนได้ได้มาดูตลอดอะไรเงี้ย
แต่พอด้วยความที่เราขึ้นในอิมแพคบ่อย มันมีอะไรที่เราแบบอยาก
อืม
อยากทำบ้างไหมอะเพราะพวกเรารู้จักพื้นที่อยู่แล้วนี่ว่ามันเออคือแบบไหน
คือ คือคือก็อยากทำอะไรใหม่ๆแหละแต่ก็หาอยู่ว่าเออปีนี้จะทำอะไรดีอะไร
อืม อืม อืม
เพราะว่าแต่อย่าง อย่างปีที่แล้วอย่างเงี้ยก็มีโพสต์โหนสลิงไปแล้ว
เออ
ใครจะคิดว่าจะมีการโหนสลิงขึ้นใน Impact
เราลองมากผมพลาด
อย่าเลย มันปวกเปียก
เมื่อกี้ยังเธอยังหยอดมุกออกกำลังกายอยู่เลยค่ะ
ก็ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพไง
อ่า
เออแต่ถ้ารักมาก ไม่เอาแล้วเขิน ครับผมนั่นแหละก็อาหารอะไรใหม่ๆมาอย่าง ผมก็จะเป็นแนวแบบเรื่องดนตรีใช่ไหมอาจจะลองเครื่องดนตรีใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย เอออาจจะไปแนวดนตรีไทยดนตรีสากลแบบแนวใสๆอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เออ
จะมีจะมีลุคที่โตขึ้นไหมคะอันนี้มีมีคนฝากคำถามมา
โตโตอยู่แล้วครับ
เออจะมีความลุคที่เซ็กซี่ขึ้นไหมเออ
เซ็กซี่เหรอ
เออได้ไหมได้ไหม
เซ็กซี่ไม่ไม่ได้หรอกไม่
เราล้าง
อะไรนะ
ล้างทองล้าง
โชว์ซิกแพคเหรอครับ
ล้างทอง ล้างทองล้างทองเขาอยากเห็นล้าง
จริงๆโชว์ได้นะครับแต่อย่าเลย มันเดี๋ยวกลัวจะมัมหมี่จะเลือดกำเดาไหลตาย
แป๊บนึงเธอเห็นคุณธนวัฒน์ป่ะคุณโชว์แล้วไง
ธนวัฒน์คือใครอ่ะ
โอ๊ตอ่ะ
ณัฐวัฒน์ครับ
เออ
ณัฐวัฒน์ณัฐวัฒน์
อ่าณัฐวัฒน์
อืม
เห็นหรือยัง
นั่นเขาสายโชว์อยู่แล้ว
เออ
อ่ะเออไปโชว์
มีคนหนึ่งโชว์แล้วมีคนหนึ่งแบบ keep it a secret you know เป็นของ rare ของ secret
ปิดไง
อ่ะคือเจมมีไหมมี
มีอะไร
ร่างทองไหมมีแท็กไหม
มีซิกแพคไหม
เออวัน
วันแท็กคือ
ไม่รู้ว่าเด้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ อ่ะ
หรือว่าในคอนเสิร์ต
แต่ผมว่าถ้าผมทำให้มันขึ้นมันขึ้นนะเว้ย
เออ
แต่ไม่ทำดีกว่าเหนื่อย
เอาเอา
เหนื่อยด้วยนะ
หรือว่าในคอนเสิร์ตจะได้เห็นคะ
อ่ะอีกหนึ่งอ่ะ
อะไรครับผม
หรือว่าในคอนเสิร์ตจะได้เห็น
อันนี้เป็นคอนเสิร์ตครับผมไม่ใช่มหกรรมการโชว์ซิกแพค เรามาฟังเพลงมาฟังดนตรีฟังดูเต้นอะไรอย่างงี้
เออ
ดีกว่าไม่ใช่ มหกรรมการโชว์ซิกแพค เนาะ
เป็นเรื่องเราไหลเออเออไม่ได้
เออเดี๋ยวจะเลือกกันเราไหลกันเอา
อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะถามค่ะ ซี อี โอค่ะผลิตภัณฑ์ตอนนี้มันเยอะแยะแค่ไหนแล้วคะหลายคนอยาก
ให้เราได้อัปเดต
อัปเดตหน่อยอัปเดตหน่อย
อัปเดต ครับผมเอ่อตอนนี้ก็จะมีอยู่สองธุรกิจครับจะมีเอ่อ ดี วาย เป็นธุรกิจเสื้อผ้าครับแล้วก็จะเป็น Pick Me Up เป็นธุรกิจอาหาร ใช่ซึ่ง ดี วาย เพิ่งเปิด Pop Up ไปครับผมก็นั่นแหละจะเป็นคอลเลคชันใหม่แล้วเดี๋ยวจะเปิดคอลเลคชันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ตอนคอนเสิร์ตนี่แหละครับผมกำลังทำกันอยู่ครับแล้วก็จะมี Pick Me Up เพิ่งปล่อย เมนูใหม่ไปเป็นหมี่คลุกทองคอหมูย่าง
ใช่อร่อยมาก
ได้กินแล้วใช่ไหมครับ
แล้ว
เออผมชอบมาก
เอาไปอีกที่ก็ชอบ
คือ คือที่ผมทำไหมทุกคนเนี่ยก็คือผมชอบกินส่วนตัวด้วยแหละ
อ่า
ใช่ก็คืออะไรที่ผมชอบผมอยากให้ทุกคนลองกินดูอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ารสชาตินั้นก็เป็นรสชาติที่เราก็คือได้ได้ชิมได้สนใจ
ชิมเองแล้วก็ประทับใจเองแล้วก็ชอบมากๆใช่ก็เป็นคืออะไรอ่ะคือปกติผมว่ากินไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหมแล้วก็กินแบบไม่ผัก
อ่า
อ่าก็
แล้ว
ผมก็เลยเปิดซองมามันจะมีข้าวพองมันจะมีหอมเจียวอ่าแล้วจะมีพริกป่น
อ่าข้าวพองใส่ถุงแยกเออ อ่า
อ่าก็แล้วแต่คนจะใส่
แยกไว้เลย
เอออะไร
ผักชีหนึ่งใบ
มีผักชีหนึ่งใบเท่านั้น
สำหรับคนที่ชอบกินก็กินได้เลย
ใครอยากกินผักก็ไปหาซื้อเอาเอง ไม่มีที่ผม
ไม่ใช่เพราะอันนี้
ใช่
มาจากซีโอ
มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมทำมาเพื่อผมกินเอง
อ่า
แล้วก็อยากแบ่งปันให้คนอื่นได้กิน
เออ
ก็นั่นแหละใครอยากหาซื้อผักก็ไปหาซื้อกันเอง
อ่ะซื้อกันเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวโฟร์ทอาจจะมีทำผักอะไรมาก็ไปซื้อของโฟร์ทแล้วไม่กินของผมก็ได้
อ่ากินคู่กัน
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทำหรือไม่พูดไปเรื่อยมากเลย
แล้วเปิดเปิดเปิดขายยัง
อะไรครับผม
มีขายยัง
เปิดขายแล้วครับผมก็ล่าสุดก็คือ เอ่อเปิด pre-order ไปวันเกิดผมเลยแล้วก็มา เปิดเอ่อเป็น pop-up ที่ ที่เดอะมอลล์ครับผมที่ที่ผมจัดวันเกิดงานวันเกิดล่าสุดเลยก็นั่นแหละจะมี ไปที่นั่นแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีเปิดอีกเรื่อยๆครับผม
ต้องรอติดตาม
รอติดตามได้ครับผม
ล่าสุดอยากให้ฝากถึงพี่ถาหน่อยค่ะ
ฝากถึงพี่ถาว่า
ว่าเออว่าเราอ่าหลังจากที่เราแคปอันนั้นลงไปแล้วเออเราสัญญากับพี่ถาว่ายังไง
ว่าเราจะสร้างอะไร
อ่ะเราจะสัญญากับพี่ถาว่า
เออแต่อยากถามว่าอะไร
พี่ถาคุง
เออ
เอาเลยแล้ว
เอาน่ารักนะพี่ถา
เออ
ก็พี่ถาบอกว่า ผมก็ส่งรูปแบบตอนนั้นผมก็แบบมีเรื่องจะปรึกษาพี่ถาใช่ไหมพี่ถาก็บอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเอ่อพี่ถาอยู่ที่เอ่องานแฟนมีตของสกายนานี้ที่ที่เวียดนามใช่ผมก็แบบผมเลยส่งไป อยู่เจมีไนน์โฟร์ทนะครับแล้วพี่ถาก็บอก
เออ
แล้วผมก็แบบจิ้นไหมครับจิ้นไหมครับ แล้วพี่ถาก็บอกว่าช่วยประทาน moment หน่อย
อ่า
เป็นไงล่ะช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา ฉ่ำมาล่ะ
อ่าสัญญากับพี่ถาว่าหลังจากนี้จะมีไม่ใช่แค่แค่อาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็แล้วแต่วันพระละกัน วันพระจะมาช่วงไหนเดี๋ยวไปเช็คปฏิทินปฏิทินเลยปฏิทิน
เดือนนี้วันพระเยอะนะลูก
อะไรนะครับ
เดือนนี้วันพระเยอะ
เดือนนี้วันพระเยอะ พรุ่งนี้วันพระ พรุ่งนี้งานอะไรนะ
พรุ่งนี้รอดูเลยนะ
พรุ่งนี้ผมไม่เจอดิ อาอาจจะเป็นแบบ moment ออนไลน์ แต่ว่าถ้าถ้าได้เยอะเกินมันก็จะแบบไม่ได้หาเป็นของ rare มันต้องเป็นของ rare ใช่เพราะถ้าได้เยอะๆเนี่ยเขาก็จะแบบอ่ะ เออจิ้นเกินการ ได้
เดือนละคน
อาจจะสัญญาว่าจะมีให้
มัน moment ของผม moment ธรรมชาติ
อ่า
ผมไม่ปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้น ก็แล้วแต่ว่าความธรรมชาตินั้นจะมาตอนไหน ก็ต้องรอลุ้นกันเอาดูเพราะผมก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะครับ